เรามีวิธีอีกหลายๆอย่างที่สามารถทำให้มันไม่เกิดขึ้นได้แต่ตอนนี้มีน้องใหม่ที่ขายดีมากๆ
อ๋อ
แล้วเราก็เปิดเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์นายอา-หร่อยอยู่ทางด้านซ้ายมือพี่พีท
ใช่เมื่อกี้มาทานก๋วยเตี๋ยวเจอกล้วยนี้ยังยืนชมกับภรรยาเลย
เพิ่ งเปิดตัวได้เดือนเดียวแต่สมาชิกนะครับแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายเยอะแยะตอนนี้เราออกบูธอยู่ที่เดินนายพระราม 9ด้วยนะครับใครจะไปตรงนั้นเนี่ยก็สามารถได้เห็นของจริงแต่ถ้าบางคนที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้เพราะว่า
อืม
เราจะไปตามห้างโมเดิร์นเทรดต่างๆไม่มีนะครับเราทำในระบบตัวแทนจำหน่ายนะครับก็คือว่าคุณซื้อเนี่ย1ห่อก็คือ39 บาท แต่ถ้าเกิด3ห่อก็คือ100 บาทมี4รสชาตินะครับคนชอบกล้วยมี3รสก็คือกล้วยรสอบเนยบาร์บีคิวแล้วก็กล้วยเบรกแตกส่วนเผือกนี่จะเป็นเผือกหอมหวานนะครับเดี๋ยวให้พี่พีทเนี่ย
อืม
ได้ลองชิมดูอันนี้
คืออันนี้ที่แบบเหมือนเวลาที่เราไปร้านอาหารจีนแล้วเขาเอามาเสิร์ฟ
คือ
ลักษณะแนวนั้น
ได้หมดเพราะว่าจริงๆแล้วกล้วยมันเป็นผลไม้ที่แบบมีประโยชน์มาก
นี่กล้วยหอม
เป็นผลไม้ของนักกีฬา
อืม
ที่เวลานักกีฬาเวลาแบบ
อ
กินอะไรอย่างเงี้ยให้พืลังงานนะครับเพราะว่า
ม
95% เนี่ยก็จะเป็นกล้วยจริงๆอันนี้คือเผือก
อืมแบบรสชาติไม่เหมือนเผือกเลยอ่ะ
พี่พีชรสชาติเป็นไง ก็ใช่สิ
ที่เป็นคนติดหวานแล้วอร่อยอ่ะ
นี่ส่งออกด้วยนะตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็นกล้วยเบรกแตกปกติเนี่ย1ลังเนี่ยนะครับก็จะบรรจุทั้งหมด36ห่อคละรสได้หรือบางคนอยากจะเอารสไหนรสก็เลือกได้อันนี้เบรกแตก เบรกแตก นี่
อืม
เบรกแตกเป็นไงกินแล้วหยุดไม่ได้นะอันนี้รสื
อ ม
อบเนยพี่พีชอบเนย เห็นไหม เราต้องแบบว่า
มีกล้วยหอมทองด้วย
เราเป็นคนที่แบบว่าเราชอบทำธุรกิจนะแล้วเวลาเราเจออะไรดีๆอ่ะเราก็อยากจะนำเสนอและบอกต่อให้คุณผู้ชมได้นั่นแล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นถึงสิ้นปีนะครับใครขายถึงเป้ายอดเนี่ยแจกทอง1 สลึง
โอ้โห
ดังนั้นง่ายๆเลยแอดโคลี่จ้ะอยากซื้อกล้วยก็แอดโคลี่
ช่วงเทศกาลเนี่ยน่าจะขายดี
ใช่บางคน
เนาะเพราะฉะนั้น
นี่
อยากได้สร้อยทองก็ต้องรีบสั่ง
ใช่ อันนี้บาร์บีคิว
มีจำนวนจำกัดไหมสร้อยทอง
โอ้ย
จัดไปมาแค่ไหนเท่านั้นเลย
ไปเลยพอดีเป็นเพื่อนกับโอภักจิลาหัวเซ้งเฮงเราโทรสั่งได้
อืม อืม
<laughs> แล้วทองไม่ใช่ทองแบบว่าหล่อเองทุบเองเป็นเส้นนะจ๊ะทองแท้ทองจริง เป็นไงพี่อันนี้รสบาร์บีคิว
อันนี้ ใบวิวจะตรงแถบนี้เป็นสีแดงเลือดหมู
อ่าฮะ นะพี่ชอบรสไหนที่สุด ในความรู้สึกพี่
อยู่ที่ช่วงว่าทานช่วงไหนของวัน
แต่อันนี้มันจะแซ่บๆหน่อยนะ
อืม
บาร์บีคิวนะ
จริงถ้าพี่ชอบที่มันเป็นอบ
อบเนย
เนย
มันก็แล้วแต่โก้ชอบรสเผือก เพราะชอบเผือกเรื่องชาวบ้าน
อืม อ๋อ มันต้องเผือกดิไม่งั้นไม่หนุกอ่ะใช่ไหม
ก็ใช่เหรอใช่แต่วันนี้ต้องบอกว่าหลายๆคนที่เข้ามานะอยู่อย่างต่อเนื่องแล้วก็ เขาเรียกว่าชื่นชอบพี่พีทแบบเป็นแฟนพันธุ์แท้โดยตรงเลยนะแล้ววันนี้พี่พีทก็ได้สละเวลาต้องบอกว่าด้วยความรักเนาะปกติพี่พีทไม่ออกรายการเลยง่ายๆเพราะเขาจะต้องแบบว่า